ใช่พี่น้อง
สวยของพี่เอเนาะ
หลวงพ่อเพชรรุ่นบารมีเงินสด
หลวงพ่อเพชรด้วย
สุดยอดวันนี้มิตรพระมากเลย
นะ
แต่เตรียม
ใช่ใช่เมื่อเช้า
เช้าเลย
ตั้งแต่เช้าพระมาพระมา
พระจริงๆก็มาพระที่มี
นี่นะคะพี่น้องค่ะ บรรยากาศในบ้านบอสโจนะคะ
ดีใจดีขอบคุณนะครับน้องสู่แล้วก็ป๋ามดด้วย
พี่สุสายใยเอา
หัวหน้าโจด้วยนะคะ
พระพุทธรูปมาฝากมาตอนบอสโจนะคะ พี่น้อง
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขน้ำกันทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับนี่แหละหาทั้งคนที่นะครับอัญเชิญเพิ่นมาเข้ากาสิโอ้ปูก็สิดีใจเลยปูสนใจเรานะครับ
เพิ่นกะสิว่าเพิ่นอยู่ถึงหมองแท้
เมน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 บวงสรวงพ่อเพชร
นี่
แรงนานาเสร็จลูกใครจะไป
พี่บอสไม่ใช่หาไม่ง่ายๆใช่ไหม
มาหาทุน
เพิ่นโจเพิ่นบอกว่าหาไม่ได้อีกแล้ว
นั่น
ยังหาไม่ได้หรอก
ราคาสูง
รุ่นนี้นะ
ใช่ราคาสูง
บนบานพึ่งบุญหลวง
ได้ยินว่าราคาสูงด้วย
ขายข้าวในนาเก็บหาเงินพอ จะขอแต่งงานกับน้อง
ลุกยาว
แล้วบอกโทรศัพท์แม่อยู่
สุดยอด
ใช่ค่ะ
หลวงพ่อเพชรนะครับจังหวัดพิจิตรอ้อนี่สาวงามพิจิตรหน้าพิชชวนมองไอ้หนุ่มหวังทองลงมองสาวเมืองพิจิตร
โอ้ยเราไปจังหวัดใดก็ลองไป
เอาเมียได้เลยนะครับขอให้นะครับเป็นบารมีเด้อบุญบารมี
โอเคครับ
ตุ่มทีมงานเด้อหลวงพ่อเพชรนะครับ ตุ้มทีมงานนะครับ เป็นจะเป็นบ้านเท่ากับน้ำกลุ่มน้ำเลียงลูกหลานบริวารสาวน้อยพิบันแพงนะครับร่วมไปถึงผู้มอบเอามาให้นะครับป๋าหมดพร้อมกับน้องซุปขอให้ร่ำรวยทวีคูณขึ้นไปขึ้นไปสวัสดิ์ร่างกายแข็งแรงตลอดไปบัดนี้หลวงพ่อเพชรมาอยู่น้ำเฮาแล้วค่ะซุ่มเย็นตัวบัดนี้ เป็นเพชรนะครับที่แวววาว เป็นเพชรที่เจิดจรัสใสจ้าตลอดไปเด้อปูเลยบัดนี้เฮาไปเกินไปบ้านน้ำกันตัวบัดนี้ก็สิว่าผมก็สิอัญเชิญเพิ่นขึ้นไปบนบ้าน
นี่นะคะพี่น้องค่ะ บอสโจ
ของหา
สิพาขึ้นไปเบิ้งห้องพระของบอสเองนะคะ
ของพระนะครับ
ไม่เคยเห็นนะเนี่ย
โอเค
ค่ะบ้านหลังใหญ่นะคะสะออนบ้านบอสนะคะ
เยี่ยมเยี่ยมชุ่มอ๋อเห็นว่าท่านท่านได้เต็มรูปแบบปานไหน
ก่อนลำเพื่อนอันแล้วของว่าไหว้พระนี่
แอนขับซิปมีคู่คือกัน
พระแบบนี้จะองค์สวยๆด้วยกันมีพ่อแก่ด้วยครับ
อันนี้เป็นขันของพระเอกต้นกับนางเอก
ครับ
เพิ่นมามอบให้เฮาก็ต้องเอาขึ้นไปมา
นี่นะคะห้องพระของบอส
เดี๋ยวต้องโทษถาม
โจนะคะของสาวหน่อยเพชรบ้านแพงนะคะ
ว่า ไว้ตำแหน่งไหนแมน
โอ้ยขนลุก
สาธุสาธุเดี๋ยวเอารักษาคุ้มครองบริวารทีมงานให้เหนียวให้แน่น
ผู้เอามาให้ก็ให้มันนานเด้อ
โศกมันหมาน
โศกหมานเด้อถูกไล่
เอาเข้ามาดิถ้าสิไป
รักจนหอบ
พี่น้ำน้องโอ้ยได้สิ่งดีๆเขามากนะครับ
นี่ค่ะพี่น้องคะ
แล้วก็ในอันไหนที่หลวงพ่อมาเมื่อเช้านี่อยู่ข้างล่างไหม
เอ่อบอสกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ่ายอยู่นี่แหละเดี๋ยว
เอา
มือเช้าหลวงพ่อ
พระพุทธรูปไว้ในห้องพระแล้วนะคะ
ได้ล่ะก็เพราะว่าบอกแล้วว่าเสือมาอยู่บนบ้านเด้นี่ล่ะ
พี่น้อง